สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนิดอายุ หกสิบสอง ปี เกษียณจากข้าราชการมาสองปีแล้ว ตอนแรกฉันกลัวมากว่าเงินเก็บทั้งชีวิตจะหมดไว เพราะชีวิตหลังเกษียณมันยาว แต่ตอนนี้ฉันนอนหลับฝันดีทุกคืนเลยค่ะ เพราะฉันเจอทางเลือกที่ใช่ ทุกอย่างเริ่มเมื่อห้าปีที่แล้วค่ะ ฉันไปงานสัมมนาการเงินฟรีที่ห้องสมุดแถวบ้าน วิทยากรบอกว่าตราสารหนี้เหมือนเราให้รัฐบาล หรือบริษัทใหญ่ยืมเงิน แล้วเขาจะคืนทั้งต้นทั้งดอกให้ตามสัญญา ฉันฟังแล้วคิดว่า อ้าวนี่มันเหมือนฝากเงิน แต่ได้ดอกเบี้ยดีกว่า ฉันเลยตัดสินใจลองศึกษาเพิ่ม ฉันเอาเงินเก็บจากโบนัส ห้าแสน บาท ไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลครั้งแรกค่ะ อายุ ห้า ปีดอกเบี้ย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี น้องที่ธนาคารบอกว่า ทุก หก เดือนฉันจะได้ดอกเบี้ย หกพันสองร้อยห้าสิบ บาท รวม ห้า ปีได้เกือบ หกหมื่นสามพัน บาท ฉันเอาเงินนี่แหละไปซื้อกาแฟแก้วโปรด หรือพาเพื่อนกินข้าวนอกบ้านบ้าง สบายใจสุดๆ ทุกวันนี้เงินต้น ห้าแสน ของฉันยังอยู่ครบ แถมมีดอกเบี้ยมาให้ใช้เรื่อยๆ ไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องเสี่ยง เกษียณแล้วเงินจะอยู่ได้นานแค่ไหน ถ้าลงทุนแบบฉัน ก็อยู่นานเลยค่ะ เพราะตราสารหนี้มันปลอดภัยและมั่นคง เหมือนต้นไม้ที่เราเลือกดินดี มันก็โตได้เอง ถ้าอยากเกษียณแบบอุ่นใจ ลองดูตราสารหนี้นะคะ ง่าย ปลอดภัย เหมาะกับวัยอย่างเราเลย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ